รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึก มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนก็เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกตามสั่งสอนสัตว์โย อิมังโลกังสัทเทวะ สัมมาระกังสัพพรหมกัง สัสสมณพรหมณิงปัสสัทเทวมนุสังสยังอภินสัจจิกัตตวาปะเวเท สิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้เพราะพระเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อม พรามทางเทวดาและบาดไทยรู้ตาม โยธัมมังเดเส สิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระโอได ทรงแสดงธรรมแล้วอาทิกัลยาณังไพเราะใดเบื้องต้น มาเชกัลยาณังไพเราะใดท่าม